ความหมายของกุหลาบแต่ละสีในวันวาเลนไทน์ มีสีอะไรมีความหมายอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ สีแดงหมายถึงความรักแท้และความโรแมนติก สีขาวหมายถึงความรักอันเป็นที่บริสุทธิ์และความเข้าใจกัน สีชมพูคือรักที่อ่อนโยนและรักอย่างมีความสุภาพ สีเหลือง เป็นสีที่เป็นมิตร มิตรที่ดี เพื่อนที่ดี ใช้ให้เพื่อนก็ได้ค่ะ สีส้ม หมายถึงความหลงใหล ความปรารถนา อยากรัก อยากใคร่ สีม่วงหมายถึง รักแรกพบ การเจอกันครั้งแรกก็หลงรัก สีฟ้าคือความอดทน ความแข็งแกร่ง อาจจะอดทนในการการขอความรัก